สวัสดีครับ อยู่กับผมจัยมันรักรถไถซิ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ต่อเสร็จแล้วนะครับ ตัดเองต่อเองเชื่อมเองนะครับ ไม่รู้จะอยู่หรือเปล่านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ของคูโบต้าฝั่งนี้มันจะเล็กกว่าฝั่งนี้นะครับ แต่ของฟอร์ดมันจะใหญ่ทั้งสองเลยนะครับ นี่ผมตัดออกนะ ไม่รู้จะอยู่หรือเปล่านะครับ ที่เชื่อมนะครับ ผมว่าน่าจะอยู่อยู่นะ เดี๋ยวเราต้องลองยกขึ้นครับ ถ้ามันไม่หลุดนี่แสดงว่าอยู่อยู่ครับ <laughs> ลวดเชื่อมที่ผมใช้ก็ลวดแข็งนะครับ ไม่ใช่ลวดเล็กนะ ลวดอ่อนนะ ผมใช้ของอะไรอะ ผมใช้นะครับ LB นะ LB นี่คือลวดเชื่อมแข็งนะครับ ถ้าลวดเชื่อมอ่อนนี่เชื่อมไม่ได้นะครับ มันหักง่ายนะครับ มันแตกง่ายนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้ทำงานอีกวันนึงครับ จอดครับ M60 ก็ใส่จอบหมุนนะครับ รถยังไม่ได้ล้างนะครับ นั่นก็ M70 ครับ พร้อมทุกสถานการณ์ครับ พร้อมทุกงานครับ มีงานตีดิน มีงานปั่นนานี่ก็เอาคัน 60 ไปครับ แต่ถ้างานดันงานไถก็ 70 ไปครับ แต่ก็อีกไม่นานนะครับ งานไถมันจะเยอะนะครับ 60 ก็ได้ใส่ไถครับ เดี๋ยวผมจะถอดออกแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองยกหางเจ็ดดูว่า แขนตัวนี้มันจะรับน้ำหนักได้หรือเปล่านะครับ ที่ผมเชื่อมนะ เดี๋ยวผมไปถอดจอบหมุนก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปต่อนะครับ